สวัสดีครับ อยู่ผมก้าวคอนเฟิร์มนะครับ วันนี้จะมาเล่นสล็อตเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ช่วงกักตัวนะครับไม่มีอะไรทำนะครับ <laughs> ก็ เอาเงินมาลงทุนหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับเกม Golden Rooster นะครับ มากินไก่หน่อยนะครับ นี่ครับเกมนี้เลยครับ ไก่ <coughs> ทองครับ Golden Rooster กักตัวนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็ต้องอยู่บ้านนะครับ ไม่มีอะไรทำ <laughs> เอาเงินมาลงทุนหน่อยครับ เอาเงินแบบเล็กๆนะครับเนี่ยผมก็เติมมา500นะครับ500 บาท 500 บาทนี่โอกาสก็เยอะนะครับก็เดี๋ยวไปดูที่ กติกาของเกมก่อนนะครับ playtable ของเกมก่อน เหมือนเดิมครับว่าตัวไหนได้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่เกมนี้มันเด่นคือ scatter เนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิดมาที่ช่องแรกปุ๊บนะครับ ช่องต่อๆไปเนี่ยจะเป็น <coughs> scatter หรือเป็น wild ก็ได้นะครับ ขออภัยนะครับ
On the beat.
ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แค่ไอเฉยๆนะครับ <laughs> ไอเฉยๆนะครับ เดี๋ยวกดกันเลยครับ กดต่ำๆก่อนนะ วิธีเล่นของก้าวเนี่ย เล่นสล็อตเนี่ยก้าวจะเริ่มกดที่ bet ต่ำๆก่อนนะ1 บาท 2 บาทก็ได้ แต่ว่า bet ต่ำสุดของเกมนี้มัน6 บาท กดต่ำๆก่อน แล้วก็พอกดไปสักพักเนี่ย สักพักยาวๆสักพักนะครับ แล้วค่อยเพิ่ม bet ขึ้นมานะเป็นสัก10 บาทก็ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ แล้วแต่ทุนนะ <coughs> ที่กดต่ำๆก่อนเนี่ยเพื่อให้แบบเหมือนหลอกเกมเขาอะครับ หลอกเกมเขาว่า เฮ้ยเราเสียมาเยอะเราเสียมาเยอะ เสียรอบไปก่อนนะครับ เสียรอบไปก่อน แล้วพอสักพักถึงจุดสักพักแล้วนะ เพิ่มตังค์ไปครับ แล้วอีกสักพักมันจะแตกมาได้คืนมาเดี๋ยวขอกดเป็นอัตโนมัตินะครับ <coughs> อันนี้ก็ถ่ายสดๆเลยนะครับ ถ่ายสดๆเลย เล่นสล็อตเนี่ย คือเล่นเกมแบบนี้มัน มีโอกาสทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ไม่ใช่ได้อย่างเดียว ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ แต่ว่าเวลาได้เนี่ยได้เยอะ ได้เยอะครับ หมุนไปก่อนนะครับ เนี่ย bet 6 บาทครับผม อย่างเช่น เล่นสล็อตเนี่ยเติมมา100 200นะครับ กดไปทั้งกดแบบ bet ละบาท2 บาทก็ได้เพราะเราเติมแค่100 200กดยาวๆเลยครับครึ่งชั่วโมงก็ได้ อาจจะฟลุกแตก 3,000 4,000 มีนะครับ มีและบ่อยด้วยไม่ใช่แบบนานๆทีครับผม โอเคครับ ไปเรื่อยๆก่อน
It's Max on the beat.
ต้องยอม เห็นเขาเสียก่อนนะครับ แป๊บนึง ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจที่จะเล่นเนี่ยก็คือแนะนำให้ดูก่อนว่าเกมไหนน่าเล่นยังไงนะครับ เกมไหนดีเกมไหนเด็ดเนี่ยเราจะเอามาให้ดูอยู่แล้ว <coughs> ก็ก้าวเล่นอยู่กับค่ายวันเทสล็อตนะครับวันเทสล็อต วันเทสล็อตก็ การเงินมั่นคงครับ <laughs> ฝากถอนบ่อยแล้ว ตอบลูกค้าไวครับ ก็เลยเล่นกับเขานะครับ มา2ครับผมหมับค่าย3ครับ3ครับ เรียบร้อยครับ ได้เข้า free game แล้วนะครับ ได้10 รอบเกมนี้ คือสล็อตเนี่ยถ้าเกิดว่าได้เข้า free game เนี่ย มันจะมีโอกาสได้เงินเยอะครับ มีโอกาสได้เงินมากกว่าที่เราหมุนปกติรอบต่อรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูได้เท่าไหร่นะครับ ที่ bet 13 บาทนะ ต้องดูว่าผมได้เท่าไหร่112 บาทแล้วครับ เอาดูยาวๆไปครับสล็อตเนี่ย กดนานๆนะครับ <laughs> เราเอาเงินน้อยมาแลกเงินมากครับ มันคือการเสี่ยงโชคนะเกมนี้ครับ เสี่ยงโชคช็อตต่อช็อตเลย แค่เลือกเกมให้ดีครับ แล้วก็ดูหมุนหมุนให้มีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ 326 บาทแล้วนะครับรอบสุดท้าย
It's Mexla on the BT.
จบสกอร์ครับผม มาเท่าไหร่330ครับ ไม่ขี้เหร่ครับผม330นะแต่ว่า พอมารวมกับทุนเงินที่เราเสียไปนะครับ100กว่าบาทก็จะได้ประมาณ600นิดๆครับ600 656นะครับ656เดี๋ยวกดต่อเลย ผมก็จะวางเป้าไว้นะครับวันนี้ผมเล่นผมเติมมา500ผมอยากได้สัก300ถึง บวก300ถึง500ก็คือ ได้เงินมาประมาณ800ถึง1,000นะครับผมจะพอ ก็แล้วแต่วันด้วยครับวันไหนดวงดีวันไหนดวงไม่ดีนะครับมันไม่ใช่เงินร้อนมันเป็นเงินเย็นแบบเอามาลงทุนเอามาเล่นเฉยๆครับเป็นเกม เพราะว่าบางวันในเวลาบวกมันบวกหนักครับ <laughs> เล่นแบบนี้ครับอันนี้คือเทคนิคที่ผมเล่นทุกวันนะครับเล่นทุกวัน บวกบางที 3,000 4,000 ครับเติมมา500สุขกายสบายใจครับก็เวลาได้ 4,000 ได้เงินมานะครับก็เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เอาไปใช้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเอาไว้เล่นต่อวันหลังครับ เหมือนเราใช้บุญหมดแล้วต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> อย่าเอาเงินที่ได้ไปเล่นต่อนะครับแค่เก็บไว้ส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆพอครับนิดๆหน่อยๆพอ อ่ะมา2ครับผม3แล้วครับ4ครับผมสวยๆครับถ้าเกิดได้4โอ้ย นึกว่าจะได้5ครับถ้าเกิดได้4นี่คือได้15 free spin นะครับเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับว่าเกมนี้มันจะติด บ่อยเพราะว่า
It's Mexla on the BT.
มันไม่ได้ถ้าเกิด scatter เข้าช่องแรกที่ผมบอกนะครับช่องที่2จะเป็น Y ก็ได้ครับช่องต่อไปจะเป็น Y หรือเป็น scatter ก็นับหมดนะครับเกมนี้เลยติด free game บ่อยแล้ว free game ก็มีโอกาสได้เงินเยอะทุกคนก็รู้อยู่แล้วถ้าเกิดเข้าสล็อตนะครับ อย่าพูดไม่ทันนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันครับผมขออภัยด้วย เนี่ยบางวันผมก็หมุนแบบหมุนเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับหมุนเป็นครึ่งชั่วโมงเลยไม่ได้แบบหมุน5นาที10นาทีนะครับ แต่วันนี้หมุนประมาณ5นาทีก็บวกแล้วประมาณ5นาทีนะ
Daz to Beethoven.
เหมาะครับถ้าเกิดว่าคนที่ทุนน้อยๆเนี่ย100 200เนี่ยลองมาเล่นสล็อตดูนะ ถ้าเกิดไปเล่นบาคาร่าเนี่ยก็คือแบบ เล่นตาแรกก็50 บาท100ก็คือหมดละถ้าเกิดเสียครับ แล้วเขาก็ต้องทบด้วยใช่ไหมทบด้วยแต่ถ้าเกิดเล่นสล็อตเนี่ยก็คือเราลงกดไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าทุนเราน้อยนะเป็นทางเลือกนะครับ สนใจก็มาเล่นได้ครับ220 บาทนะครับรวมกับเงินในตัวเราเหลืออีก500กว่าบาทนะตอนนี้เป็น700แล้วนะครับวันนี้ผมก็ตั้งไว้เป้าไว้800จะถอนเลยก็ได้นะแต่ ไม่ได้นะครับต้องกดต่อนะครับศักดิ์ศรีค้ำคอครับผม <laughs> กดนี่แหละครับที่ bet 13 บาท เราเอาไปใช้กันได้นะครับก็คือตอนแรกก็คือกดไปต่ำๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยผมเพิ่มอะไรเป็น20ดีกว่าผมเพิ่มเป็น
It's Mexla on the BT.
20นะครับ ก็ฝาก ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากอย่าลืมติดตามนะครับผม ผมจะเอาเกมดีๆเกมเด็ดๆมาแล้วก็สามารถได้นะสามารถขอเกมได้นะครับ ขอเกมได้ ถ้ามีโอกาสจะไปเล่นให้นะครับ เล่นคนเดียวเหงาครับ บางทีก็ได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับมาบอกว่าเกมนั้นดีเกมนี้ดีครับ ผมไม่มีแจกนะครับผมไม่มีแจกเครดิตฟรีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะครับไม่ได้โฆษณาให้ใครนะครับไม่ได้โฆษณาให้ใครก็คือเล่นเฉยๆเล่นแล้วเห็นว่าดีก็มาแบ่งเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากเล่นคนที่สนใจ ถ้าเกิดเห็นว่าแตกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จริงนะครับ คือ มันไม่ได้บวกทุกวันนะครับ ผมเล่นมาไม่ได้บวกทุกวัน แต่ว่าโอกาสบวกเนี่ยมันมากกว่าเสียใช่ครับ แน่นอน ไม่งั้นเขาจะเล่นกันทำไมใช่ไหมครับผม จะกลับมาถึง500 บาทเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> ดื้อนะครับไม่ถอน นี่ครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าถึง700แล้วจะถอนเลยก็ได้นะครับ ถอนเลยก็ได้ กินไก่นะครับ ตอนนี้
It's Mix on the beat.
จะขาดทุนไหมครับ เมื่อกี้เน็ตค้างนะครับ <laughs> หมุนจนมึนหัวครับผม เนี่ยครับเพลินๆนะครับเพลินๆเล่นอยู่ที่ไหนก็ได้เนี่ยสมมติเล่นในมือถือนะครับเล่นอยู่ที่ไหนก็ได้ก็คือขับรถรออะไรอยู่ก็กดไปนะครับ กด stop ได้ กดหยุดพักก่อนอย่างนี้ก็ได้ครับผม เวลาผมเล่นนะผมจะถ้าเล่นในมือถือนะครับ ลองคิดภาพตามผมจะเอียงโทรเอ้าผมกดหยุดนะครับเข้าแล้วครับผม4ช่องนะ4ช่องเรียบร้อยได้อีก15 free spin นะครับเนี่ยติดบ่อยมากนะครับทุกคน เอาเรื่องครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้คือ รอบสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าบวกหรือไม่บวกนี่ก็คือพอละ <laughs> พอแล้วนะครับ พอละ พอ15 รอบครับผม วันนี้ free spin มาบ่อยมากนะครับ แต่เกมนี้มันติดบ่อย ติดบ่อยรู้อยู่แล้วก็คือ
It's Mix on the beat.
อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันเป็นฟีเจอร์ในเกมนะครับ แบบว่าจะเป็น Y หรือถ้าเกิดช่องแรกเป็น scatter ปุ๊บช่องต่อไปจะเป็น Y หรือเป็นอะไรก็ได้ มันก็เลยติดบ่อยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับ รอบสุดท้ายครับผม บวกมาเยอะนะครับวันนี้บวกมาตั้งเท่าไหร่478 บาทนะครับ เรียบร้อยครับ บวกขึ้นมาจาก 500 บาท บวกมาเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวต้องดูแป๊บนึงนะครับ เป็น800กว่าบาทเป็น900นะครับ ก็โอเคละ วันนี้ผมก็พอแนะนำให้ถอนเลยนะครับอย่าไปเล่นเยอะว่าถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe นะครับ อยากเล่นเกมไหนอยากดูเกมไหนบอกได้เลยครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก้าวจะไปกดให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ
เว็บไซต์มาแรงอันดับหนึ่งสมัครสมาชิกพร้อมรับเครดิตฟรี100% @ปารีส36